สวัสดีครับ ผมนายภูมิพัฒน์ชัยเลิศ นักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการเทศบาลตำบลทาสบชัยอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้เราก็จะปามาดูพื้นที่ของเทศบาลที่เราได้ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนบ้านกอลุงนะครับ เพื่อจะให้เป็นพื้นที่ต้นแบบในการปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารครับ โดยวันนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เทศบาล ทาสบชัยนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงผักตัวเฮาตรงนี้นะครับก็เป็นโซนที่เราเอาไว้ปลูกมะนาวนะครับทำไมเราถึงเลือกปลูกมะนาวครับ
ช่วงนี้มันจะราคาแพงเนาะ แล้วก็เป็นผลผลิตของเราที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราเอาไว้ปลูกผักเชียงดานะครับผักเชียงดานี่เปิ้นเอาไปเนี่ยอย่างไรพ้องครับพี่เจ
อ๋อเปิ้น บ้านเราเปิ้นเอาไปพัดน้ำมันหอยเนาะ แล้วเปิ้นเอาไปแกงก็ได้ครับน้องภูมิแกงใส่
แต่ต้องใจยังยอดอีกก่อ
ปลาแห้ง ครับ
หรือว่าใบอีกก็ได้หมด
ใช้เป็นยอดกะครับ
อ๋อ
มันจะได้ลามหอมหน่อย
ครับตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราเอาไว้ปลูกตะไคร้นะครับตะไคร้บ้านเราก็ฮ้องว่าจะไคร้นะครับซึ่งจะไคร้นี่บ้านเราเอาเนี่ยอย่างไรพ้องครับพี่เจ
อ๋อ อันนี้ตำน้ำพริกก็ได้เจ้า ทำน้ำตะไคร้ก็ได้ ไล่ยุงก็ได้
เอาไว้อะไรอยู่ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะครับซึ่งผักบุ้งนี่ก็เป็น ผักที่เอาไปประกอบอาหารได้หลากหลายนะครับแล้วก็มีประโยชน์ได้วิตามินเยอะแยะนะครับบำรุงสายตาด้วยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นแปลงผักชีของเฮานะครับผักชีนี่บ้านเฮาเปิ้นก็ฮ้องว่าหอมป้อมนะครับเพราะว่ามันมีลักษณะกลิ่นหอมค่อนข้างจะรุนแรงนะครับโดยหอมป้อมเนี่ยก็เอาไปกับอาหารได้หลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นแกงเป็นน้ำพริกหรือเอาหากมันไปตำแล้วก็หมัก ปรุงอาหารก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มลงมือปลูกผักคะน้าในแปลงที่เราได้เตรียมดินไว้แล้วนะครับ
พี่ม้อยเจ้า นี่เราต้องปลูกห่างกันสักหมอกใดนะเจ้า
สักคืบมันก็จะงามเจ้าสักคืบหนึ่งห่างประมาณคืบหนึ่งค่ะ
อ๋อ ต้นมันจะได้
จะได้สวยจะได้โต
สำหรับปุ๋ยที่เราใช้ในแปลงผักของเรานะครับเราก็ใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งมันมีสารพิษนะครับก็คือได้มาจากขี้งัวที่เลี้ยงไว้ในบ้านของเจ้าบ้านนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นที่เราเอาเก็บฟางข้าวนะครับฟางนี่เราเอาไปทำอย่างครับพี่เจ
อันนี้เอาไปให้งัวกินก็ได้ ถ้างัวกินแล้วเราสามารถ
เป็นปุ๋ยแหมต่อหนึ่งอีเนาะ
เจ้าใช่ค่ะ แล้วก็สามารถไปคลุมดิน คลุมกับผักป้อมใบหอมก็ได้เจ้า
อันนี้ก็คือตัวอย่างผลผลิตที่เราได้มาจากแปลงปลูกผักของเรานะครับอันนี้ก็คือหอมแบ่ง
ผลผลิตของเราค่ะ
เทศบาลตำบลทาสบชัย ขอเชิญร่วมกันปลูกผัก เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
เฮ้
เฮ้